สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายเป็นมหาอุดนะคะร่วมกับดาวศุกร์นะที่เป็นมหาอุดด้วยเหมือนกันประกอบกับดาวดวงอื่นๆในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะส่งผลอย่างไรกับห้าเรื่องที่เกิดขึ้นกับชาวมิถุนในเชิงสุดขั้วนะเนื่องจากมีดาวกำลังแรงนะคะท่านใดที่ลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 นะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะในข้อแรกนะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสโคจร เต็มกำลังในเดือน เมษายนนะคะก็คือดาวเรื่องการงานนะคะไปอยู่ในภพเรือนวินาศดังนั้นช่วงนี้ชาวมิถุนนะคะจะมีลักษณะการ ทำงานในที่ไกลได้นะคะไม่ว่าจะติดต่อคนทางไกลนะหรือการเดินทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ การงานช่วงนี้นะคะอาจหมายถึงงานยากงานสลับซับซ้อนนะคะงานเบื้องหลังสิ่งที่ต้องใช้ความอดทนหรือว่า เป็นความเชี่ยวชาญบางอย่างนะที่แก้ไขปัญหาได้นะคะรวมไปถึงบางอย่างที่เป็นเชิงเข้ามารีบด่วนนะคะก็มีได้นะเช่นงานแทรกงานที่ไม่ได้เตรียมตัวไว้นะคะหรือว่าข่าวทางการงานที่มีเข้ามาเกิดปุบปับฉับพลันนะทำให้ชาวมิถุนนะคะก็มีลักษณะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะหรือบางอย่างก็มีเวลาเตรียมตัวน้อยได้ เป็นเรื่องราวทางคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าหรือแม้แต่คู่ครองนะคะซึ่งไปอยู่ในภพเรือนวินาศช่วงนี้ก็จะมีทั้งผู้สนับสนุนเบื้องหลังนะรวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องสัญญาคู่กรณีต่างๆก็เป็นได้สำหรับชาวมิถุนนะคะ ข้อที่สองนะคะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะและอรินะคะช่วงนี้อยู่ในภพเรือนการเงินอาจจะมีทั้งลาภผลนะคะแล้วก็ส่งผลให้ชาวมิถุนอาจจะมีลักษณะ ใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากได้นะเรียกว่ารับเยอะแล้วก็จ่ายออกเยอะด้วยเช่นกัน เป็นความเหน็ดเหนื่อยช่วงนี้นะคะเนื่องจากดาวลาภผลกับอริเป็นดวงเดียวกันนะกว่าจะได้เงินนะคะกว่าจะได้ความคืบหน้าก้าวหน้าทางการงานนะหลายสิ่งล้วนต้องแก้ไขปัญหาลงไปหยิบจับทำด้วยตัวเองนะคะเป็นช่วงเวลาที่ชาวมิถุนก็จะมีงานเหนื่อยๆยากๆเข้ามาหรือจะทำสิ่งใดช่วงนี้นะคะมันต้องใช้ความอดทนหรือความพยายามสูงขึ้น เป็นช่วงที่เรื่องเงินทองรับผลนะคะก็อาจจะถูกหักเปอร์เซ็นต์กำไรได้ง่ายหรือเป็นช่วงที่ต้นทุนหลายๆอย่างเนี่ยมันขึ้นมาพร้อมๆกันทำให้ชาวมิถุนนะคะต้องจัดแจงจัดการเรื่องเงินต้นทุนผลกำไรให้ดีเพราะบางทีเหมือนทำงานยากงานเหนื่อยแต่ก็จะรั่วไหลไปกับเรื่องราวดังกล่าวได้นะคะ สำหรับในข้อสามนะคะเป็นความแรงของดาวอาทิตย์นะที่โคจรเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะถือเป็นความโดดเด่นของดาวอาทิตย์ในรอบปีนะคะดาวอาทิตย์ของชาวมิถุนเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะก็คือเรื่องราวเพื่อนสังคมนะช่วงนี้จะเป็นลักษณะโดดเด่นในสังคมแวดวงการงานบางทีมันมาจากเรื่องผลงานนะคะการประมูลแย่งชิงแข่งขันช่วงนี้บางทีได้รับการคัดเลือกนะหรือเข้าสู่จุดที่ถูกรับเชิญไปในงานที่เป็นทางการนะคะชีวิตการงานไปเกี่ยวข้องกับสังคมที่มีความน่าเชื่อถือได้นะอาจจะเป็นเชิงแวดวงสังคมที่ชักนำเราไปสู่ลูกค้าที่มีกำลังซื้อนะคะเกี่ยวข้องกับคนมียศศักดิ์ตำแหน่งหรือว่า มี power ทางการงานการค้าทำให้ชาวมิถุนก็เหมือนขยับขยายเรื่องของ connection นะแวดวงใหม่ๆรวมทั้งก็มีโอกาสได้โชคลาภจากเรื่องของการทำงานสัมพันธ์กับกลุ่มทีมนะคะเรียกว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจบางอย่างที่ทำให้เรื่องงานประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับเป็นผลประโยชน์มานะคะ โชคลาภเกิดขึ้นจากเรื่องพี่น้องนะเนื่องจากสหัชชะก็หมายถึงเรื่องพี่น้องคนใกล้ตัวนะคะหรือแม้แต่เพื่อนสังคมทางการงานนะก็หมายถึงการแนะนำการงานหรือชักนำเราไปสู่เรื่องโอกาสต่างๆนะคะ เป็นความหมายเรื่องราวเชิงเดินทางได้ด้วยนะดังนั้นช่วงนี้ชาวมิถุนหากเดินทางไกลเดินทางบ่อยหรืออยู่ไม่ค่อยนิ่งนะคะ ออกเรี่ยวออกแรงบ่อยก็มักจะเป็นเงินเป็นทองนะเนื่องจากดาวเขาก็ส่งเสริมให้เราเนี่ยเดินทางแล้วได้รับผลนะคะ เป็นช่วงที่ลงมือหยิบจับทำเอาความเหนื่อยไปแลกกับเรื่องเงินช่วงนี้เป็นไปอย่างดีนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะดาวอาทิตย์เป็นดาวที่บ่งบอกเรื่องความร้อนนะดังนั้นเมื่อเราเข้าสู่แวดวงหรือว่าไปรู้จักคนที่มีความน่าเชื่อถือนะคะมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบกรับความเสี่ยงนะรู้สึกอึดอัดกดดันที่อยู่ใกล้ชิดผู้มีอำนาจหรือช่วงนี้ก็ถูกจับตามองด้วยเรื่องทางสังคมได้นะคะรายจ่ายบางอย่างก็เกิดขึ้นจากเรื่องทางสังคมนะเช่นงานประเภทต่างตอบแทนนะคะเรื่องการใส่ซองช่วยเหลือหรือแม้แต่งานประเภท ทำเพื่อสังคมนะทำให้บางอย่างนะคะที่ได้รับเกียรติก็เป็นเชิงใช้จ่ายเงินเพื่อการกุศลนะหรือการทำเพื่อสังคมคนส่วนรวม สำหรับในข้อที่สี่นะคะดาวที่เป็นมหาอุดอีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ช่วงนี้อยู่ในภพเรือนกัมมะก็คือเรื่องงานนะแล้วก็ไป โคจรผิดปกติอยู่ในช่วงเมษายนนะคะทำให้ดาวศุกร์ของชาวมิถุนก็คือเรื่องราวการก่อเกิดสิ่งใหม่เรื่องงานนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะกับเรื่องลงทุนอะไรใหม่ๆเรื่องไอเดียเรื่องความคิดนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะทำงานสัมพันธ์กับคนต่างวัยได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกๆหลานๆนะคะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภาระส่งเสียความรั่วไหลหรือแม้แต่มีภารกิจเลี้ยงดูบุตรหลานบริวารนะที่เป็นภารกิจทำให้ดาวศุกร์เป็นมหาอุดก็คือใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ มีโชคดีทางการงานนะคะเช่นได้ชนะคู่แข่งประเภทประมูลแย่งชิงแข่งขันได้งานใหญ่มานะโดยเฉพาะเพื่อนแนะนำเหนี่ยวนำต่างๆที่กล่าวไปในข้อเมื่อกี้นะคะนอกจากนี้ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเรื่องของสวยๆงามๆนะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ทำกิจกรรมเหล่านี้แล้วค่อนข้างเสริมดวงก็คือเกี่ยวข้องกับของกินของใช้ของสวยงามนะคะได้เข้าของฝากมีเสน่ห์นิยมในแวดวงการงาน มีการจัดการเกี่ยวข้องกับเรื่องบริวารทางการงานนะบางทีเป็นปัญหายืดเยื้อนะคะลูกน้องลูกจ้างต่างๆยึกยักนะหรือว่าแก้ไขปัญหาบุตรบริวารบางอย่างที่ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นเนื่องจากดาวศุกร์ที่ค้างอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ ก็เป็นมหาอุดนะแล้วก็เดินวกวนนะทำให้ชาวมิถุนก็จะมีภาระแบกรับเรื่องต่างๆเหล่านี้ มีคนมาพึ่งพาอาศัยนะคะ เนื่องด้วยดาวปุตตะนะคะ มีกำลังแรงช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการอุปถัมภ์นะคะ บางทีก็ช่วยเหลือเด็กๆน้องๆในวงการนะ หรือคนต่างวัยมาเล่าสู่กันฟังปรับทุกข์ต่างๆนะ ส่งผลให้ชาวมิถุนนะคะ ก็จะเป็นที่พึ่งนะคะของคนต่างวัยในช่วงนี้ได้ด้วยนะคะ และสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ไปเจอราหูคู่ศัตรูนะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวคู่อุปสรรคเชิงการสื่อสารก็เกิดขึ้นกับชาวมิถุนนะคะ ดังนั้นก็หมายถึงเรื่องเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้นะ ทำให้หลายสิ่งรอบตัวของชาวมิถุนในช่วง สิบสี่ เมษายนไปนะคะ บางทีก็ช้าๆหน่วงๆเลทเลื่อนนะ หรือว่าเรื่องของการรับปากรับคำทางการงานก็ดูเปลี่ยนแปลงได้นะ เนื่องจากดาวคู่ศัตรูทางการสื่อสารเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ดาวพุธก็คือดาวประจำตัวนะ เป็นเชิงเรื่องสุขภาพตัวตนของชาวมิถุนนะคะ อ่ะระวังโรคภัยประเภทเป็นๆหายๆนะ ออดๆแอดแอดช่วงนี้บางทีก็เป็นเรื่องภูมิแพ้นะคะ เรื่องยืดเยื้อทางสุขภาพนะ หรือเป็นช่วงที่ชาวมิถุนนะคะ รู้สึกมึนๆงงๆกับเรื่องความคิดการแก้ไขปัญหาไม่รวดเร็วว่องไวเหมือนที่เคยนะ เนื่องจากดาวพุธก็เป็นดาวเรื่องไหวพริบปฏิภาณนะคะ เมื่อเจอคู่ศัตรูนะ ก็ทำให้เราต้องคิดอ่านช้าหน่อยนะคะ หรือว่าหลงหลงลืมลืม ข้าวของในบ้านนะคะ ช่วงนี้อาจเสียหายได้นะ เนื่องจากต้องซ่อมแซมนะคะ เรื่องบ้านเรื่องรถนะ หรือแม้แต่เรื่องภารกิจในครัวเรือนนะ ก็จะมีรายจ่ายเข้ามาได้ เนื่องจากก็เป็นดาวที่เป็นความหมายก็คือดาวพุธนะ เป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะ ไปเจอราหูคู่ศัตรู ซึ่งเป็นเรื่องภาระหน้าที่ของชาวมิถุนนะคะ ดาวคู่ศัตรูทางการสื่อสารนะคะ ไปเจอกันในช่วงเทศกาลพอดีนะ ชาวมิถุนเผื่อเวลาสำหรับเรื่องการเดินทางนะคะ จองตั๋วจองที่พักต่างๆ อย่าลืม confirm นะ บางทีเป็นความผิดพลาดเชิงระบบนะ ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นได้ เนื่องจากพอดาวคู่นี้มาเจอกันทีไรก็จะมีเรื่องระบบรวนนะคะ เรื่องของการปิดปรับปรุงการอัปเกรดระบบ ซึ่งทำให้หลายๆสิ่งในช่วงนั้นมันก็ติดติดขัดขัดรวนรวนได้นะคะ เป็นภาพรวมดวงดาวนะคะ ตั้งแต่ดาวอาทิตย์ย้าย สิบสี่ เมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ที่เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นแนวโน้มของดวงดาวที่เกิดขึ้นมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ระมัดระวังเนื่องจากดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้นนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ